สวัสดีค่ะทุกๆคน <laughs> มื้อนี้ฝนอยู่หลังบ้านเด้อพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศหลังบ้านเป็นไงคะ หิมะอย่างเพียบเลย เยอะ หนา ไหม สูง อย่างหนาเลย นี่ วู้ วู้ มื้อนี้มาทักทายกันค่ะ เพราะว่าหายไปนานเลยนะคะ หายไปนานเลย เพราะว่าด้วยความที่อากาศมันหนาวนะพี่น้อง หนาวแล้วฝนก็ตั้งใจว่า ปีนี้ฝนอยากจะห่างจากโซเชียล บ่ค่อยอยู่ในโลกออนไลน์พอปานใดนะคะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะ ตั้งแต่หลายเดือนนะคะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะ ฝนก็ตื่นเช้ามา ฝนก็ถักหมวกค่ะ ถักหมวกก่อนไปเฮ็ดงาน เลิกงานกลับมาบ้าน ก็ถักหมวก คือใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย กลับบ้าน ไปทำงานกลับมาบ้าน บ่ได้ไปไสเลยหลายเดือนแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวฝนจะพาไปเบิ่งนะคะ ว่าผลงานการถักของฝนนะคะ ว่าฝนถักเนี่ย ฝนถักหยังแน่นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้คือออกมาข้างนอกทักทายแบบบรรยากาศข้างนอกก็คือ ถามว่าหนาวบ่ สำหรับฝนนะ มื้อนี้อากาศบ่หนาวปานใดค่ะ อากาศไม่ค่อยติดลบเยอะนะคะ จริงๆ อ่ะ หิมะนี่มันหลายก็จริงค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอุณหภูมินะคะ เราต้องเช็คอุณหภูมิว่ามันลดส่ำใดอะค่ะ ติดลบหลายปานใดนะคะ หิมะไม่ได้บ่งบอกว่ามันหนาวนะคะ อยู่ที่สภาพอากาศนะคะ ถ้าปกติแล้ว ถ้ามื้อใดหิมะตกนี่แสดงว่าวันนั้นอากาศจะอุ่นลงนะคะ จะแบบจะบ่ค่อยหนาวปานใด ถ้ามื้อใดบ่มีหิมะนี่หนาวหนาวพี่น้อง ติดลบแบบว่าแห้งๆ อะ หนาวแบบทรมาน แบบว่าติดลบเหมือนกับ 30 อย่างเงี้ย คือปีเนี้ย 30 37 หรือเปล่า ถือว่าน้อยนะคะ โดยปกติแล้วอะ ช่วงเดือนธันวา มกรา กุมภา ประมาณมกรา กุมภา ธันวา มกรา กุมภา ประมาณเนี้ย อย่างน้อยๆ ก็ต้องมี 40 ติดลบ 40 ขึ้นเนี่ย แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันได้ฮอด 40 ถือว่าโอเคค่ะ ถือว่าอากาศดี ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ มื้อนี้ก็ประมาณ ถ้าฝนเช็คประมาณมื้อเช้านี่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสนะคะ ติดลบ 15 องศาเซลเซียส ก็คือว่าอากาศก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ สำหรับ阿拉斯ก้านะคะ <laughs> ถ้าที่อื่นอาจจะคิดว่า โอ้โห หนาวมาก ก็โอเค สำหรับคน阿拉斯ก้า อากาศประมาณนี้ถือว่าอุ่นนะคะ ถือว่าดี โอเคค่ะ เดี๋ยวฝนจะพาไปเบิ่งนะคะ พาไปดูว่า ที่ฝนหายหายไปฝนทำอะไรอะคะ ไปชมผลงานฝนเลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะว่าวันวันหนึ่ง ฝนทำอะไรนะคะ ที่ฝนหายไปเพราะว่าฝนก็จะ อยู่ห้องนี้แล้วค่ะ ถักหมวกนะคะ ดูทุกคนจะ หมวกฝนเยอะขนาดไหน อันนี้จะเป็นหมวกของแบบ เด็กๆอะค่ะ เด็กแบบว่าแรกเกิดนะคะ ถึง 3 เดือนก็จะประมาณนี้ อันนี้อาจจะทำเป็นหู เป็นหมีอะค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ให้ดูนะคะว่าฝนทำอะไร อันนี้ก็ น่าจะเป็น สุนัขจิ้งจอกนะคะ เดี๋ยวก็ซื้อกระดุมมาแล้วจะติดทำกระดุมตรงนี้ก็ ทำปากทำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ว่างเราก็ถักไปก่อนแล้วค่อยประกอบทีหลัง ถ้าถักลักษณะนี้แสดงว่าฝนจะทำนกฮูกนะคะ นกฮูก อันนี้เป็นหมวกสีของโรงเรียนนะคะ อันนี้คือขายดีที่แบบมีหูมีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเหลือๆมาผมก็เลยถักแบบนี้ อันนี้ก็คงจะทำนกฮูกเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นนกฮูก อันนี้ก็จะเป็นเต่านินจาแบบนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นหมี อันนี้ ก็คือเราก็จะมาใส่หูตรงนี้นะคะ สองข้างให้เป็น หูหมีประมาณนี้ เนี่ยค่ะ คือว่างผมก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ มันก็มีหลายไซส์นะคะ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะทำอ๋อ นี่ไง อันนี้น่าจะเป็น Grumpy Cat คือแมวหน้าดุอะค่ะ แมวหน้าดุหน้างอ เออ เนี่ยทำตาไว้แล้ว มีหูข้างบน อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย ถักไปก่อนว่างๆ ก็คือถักถักถักเป็นการทำสมาธินะคะ นี่ อันนี้นะก็เหมือนกันค่ะ น่าจะเป็นหมีตัวเนี้ย ตัวเนี้ยน่าจะเป็นหมี ใส่หูแบบง่ายๆ แล้วก็อันนี้ ที่คาดผมค่ะ เป็นที่คาดผม อาจจะใส่ดอกไม้ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ย มีตัวอย่างนะคะ นี่ อันนี้มันใส่ประจำนะคะ ที่ทำงานก็จะเป็นดอกไม้ อันนี้ก็คงจะ ใส่เป็นดอกไม้เหมือนกันถ้าแบบนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็น ตัวการ์ตูนอะไรก็ว่าไปเนาะ เออ พรมเยอะมาก เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นถักถัก นี่ก็จะเป็นถัก ตาตุ๊กตาถักนู่นถักนี่ถักไปก่อนว่างก็ถักแล้วค่อยเอามาประกอบอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ ที่คาดผม หมวก นี่เยอะ อันนี้น่าจะเคยเห็นกันไปบ้างแล้ว อันนี้คือที่ใส่โทรศัพท์นะคะ น่ารักน่ารัก นี่หมวก แล้วก็จะมีหมวกผู้ชายนะคะ แล้วพวกนี้จะเป็นหมวกผู้ชายค่ะ ลายพวกเนี้ย หมวกผู้ชาย อย่างเงี้ย เนี่ย หมวกของผู้ชาย เนี่ย ลายของผู้ชายนะคะ ราคา อันนี้เหมือนขายใบละ 20 นะคะ หมวกผู้ชายเนี่ย ใบละ 20 เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหมวก อันนี้ก็หมวกผู้หญิง หมวกธรรมดาเนี่ย นี่ก็น่าจะขายอยู่ใบละ 20 ละมั้ง อย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ย 25 มีลวดลาย ของฝนก็มีนะ แบบเนี้ย อันไหนมันสวยน่ารักเราก็เก็บไว้ใช้เราเอง อันนี้เป็น <laughs> เต่านินจา ใบนี้เจ๊ยาสั่ง ยังสั่งให้ลูกเขายังไม่ทันได้เอาไปให้เขาสักที อันนี้เป็นผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอเต่านินจา น่ารัก อันนี้เสร็จยังเนี่ย โอ้ ยังไม่ประกอบเลยเนี่ย นึกว่าตัวเองทำเสร็จแล้วนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้อง อันนี้แสดงว่าช่องนี้ยังไม่ประกอบนะคะ โอ้ นี่ไง เห็นไหม ยังไม่ประกอบ มีหู เนี่ย หู ทำหมวกหมีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือใส่หูข้างบนเงี้ย สองข้าง เนี่ย ว่างๆ ผมก็ถัก ก็ใส่อย่างเงี้ยไปก่อน ถักเป็นหมวกไปก่อน แล้วมาถักหู แล้วก็ใส่อย่างเงี้ยไว้ พอเราว่างๆ เราค่อยมาประกอบ อันนี้เป็นแบบว่า ทรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าปิดหูได้นะคะ ทรงเนี้ยก็หลายปีที่แล้วผมจะทำทรงเนี้ย ปีนี้ผมไม่ได้ทำ โอเค เดี๋ยวเอาพวกนั้นมาใส่ตรงนี้นะคะ นี่ เก็บอย่างเงี้ย ชอบตู้แบบเนี้ย มันจะได้แบบว่ากันฝุ่นกันอะไรอย่างเงี้ย ไปก่อน เดี๋ยวค่อยจัด อันเนี้ย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ นี่ไง ช่องนี้แสดงว่าเสร็จแล้ว พวกนี้เสร็จแล้วหลายใบ นี่ เต่านินจาหลายใบเลย สีม่วง นี่ก็หมวกเต่านินจานะคะ นี่ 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 อันนี้คือหมวกของสีของที่โรงเรียนที่ฝนทำนะคะทุกคน เขาก็จะสั่ง อันนี้ขายไปหลายใบละ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะเอาแค่แบบนี้ แล้วก็มีหูข้างบนนะคะ มีหูข้างบน อันนี้คือสีม่วง ดูอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกับสีไอ้ แต่จริงๆมันสีม่วง ทำไมในกล้องมันสีนี้ก็ไม่รู้ เออ จริงมันสีม่วงนะคะ สีม่วงทองอะ่ะ เนี่ย เป็นสีของโรงเรียนก็จะขายดีหน่อย ที่โรงเรียนเขาก็จะสั่ง เดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มแล้วค่ะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาชอบแบบเป็นทรงนี้แล้วก็มีหู มีหูขึ้น อันนี้มันจะดูแบบคิกขุไปอย่างเงี้ยสำหรับเด็กๆ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น โอ้ อันนี้ไงที่ฝนถัก อันนี้ถักแบบว่า อันนี้เป็นแบบนะคะ คือแบบว่าโชว์ อาจจะเป็นของฝนก็ได้ นี่เห็นไหม อันนี้คือแบบว่าใส่ผมนะคะ คือแบบว่าถ้ามัดผมข้างบนอย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวจะเอาใส่หุ่นไว้โชว์ จะเป็นของเราเอง ไม่แน่ ใส่ไปโรงเรียนเท่ดีไม่เหมือนใคร โอเค เก็บ โอ้ นี่ไงที่ฝนพูดถึงว่าทรงเนี้ยที่แบบว่าขายดีอะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทรงนี้ที่ขายดี นี่ ทรงหูแมว เดี๋ยวมีอีกนะคะ นี่ โอ้โห เป็นไงคะ เยอะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกแบบว่า ที่สำหรับมีไอ้มัดผมข้างบนได้นะคะ นี่ กับผู้หญิงผมยาวอะเนาะ อยากจะมัดผมข้างบนก็จะเป็นทรงเนี้ยค่ะ ทำเยอะเลยสำหรับสาวๆนะคะ มีหลายสี มีหลากสี นี่ คือแบบว่า เยอะๆ นี่ มีสีฟ้า สีพิงค์ นี่ สีม่วง ฝนซื้อกระดุมมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ซื้อกระดุมมาติด อ๋อ ช่องนี้ทุกคนเห็นไปแล้วเนาะ ไอ้พวกนี้ที่ฝนถักไอ้หมวกนกฮูกอะค่ะ นี่ อันนี้ <laughs> น่ารัก นกฮูกนี่เดี๋ยวจะทำเยอะๆ มันน่ารักมากเลย อันนี้ก็จะเป็นที่คาดผมค่ะ นี่ เดี๋ยวต้องใส่กระดุมตรงนี้ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ จริงๆ อยู่ในลังเรามีอีกเพียบ โอเคทุกคน แล้วมาดูนะคะว่ามีอะไรอีกมั่งนะคะ ฝนสั่งไอ้นี่มา สั่งไอ้ เดี๋ยวให้ดู ที่ใส่ตรงหัวหมวก คล้ายๆ กระจุกหมวกเนี้ย อันเนี้ย อย่างเงี้ย อันนี้เราซื้อมานะคะทุกคน ไม่แน่ใจ น่าจะซื้อ ถ้าไม่ซื้อก็มีใครซื้อให้แหละ แกะยังไงเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว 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 เราต้องมีตัวช่วยนะคะ อันนี้เป็นห้องส่วนตัวของฝนนะคะ ทุกคน ก็จะมีจักร มีเตียงนวด อันนี้ก็จะเป็นเตียงเหมือนกันนะคะ เตียงตัวเนี้ย เมื่อก่อนผมจะทำเป็นนวดอย่างเงี้ย อันนี้จะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ พับลงเป็นเตียงแบบว่าสี่เหลี่ยมอะ นวดได้ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ทำนวดเราก็เอาขึ้นอย่างเงี้ย เป็นที่นั่งอย่างเงี้ย แต่ผมมีเตียงตัวนั้นนะ ผมใช้เตียงตัวนั้นได้ จริงๆ ซื้อมาไว้ว่าจะทำสักคิ้วนะคะ สุดท้ายพี่ไม้ไม่ให้ทำนะคะ เพราะว่าเราต้องไปเรียนของที่เนี่ยค่ะ มีคนขอให้ฝนทำเยอะมาก แต่พี่ไม้ say no สามีห้ามเลย ถ้าไม่มีใบเซอร์ ไม่ ไม่ คนที่เนี่ยไม่ใช่ญาติคุณ ต่อให้เขาบอกเขา เฮาย้านเขาฟ้องเฮาอะนะพี่น้อง ต่อให้เป็นเพื่อนสนิทก็ช่าง สามีบอกไม่ได้ เนี่ยค่ะ เหมือนกับเวลาเฮาถักไอ้หมวกอะ มาใส่ตรงหัวหมวกนั่นนะพี่น้อง Hi Daddy. I'm talking to myself. มีหลายสี อันนี้ลองซื้อมา เนี่ยเขาก็จะมียางยืดตรงนี้ ไว้ให้เราใส่ตรงหัวข้างบน แล้วก็กระดุมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระดุมแบบว่ามันเคยเห็นบ่พี่น้อง เป็นเขาเรียกอะไร เป็นในที่เขาจะติดตรงหมวกอะ่ะ มันก็มีหลายแบบ ผมก็ดูไว้แบบหลายแบบนะคะ แต่ว่าฝนน่ะมักกระดุมค่ะ กระดุมนี้เขาก็จะเขียนว่า handmade เหมือนป้าย มันก็จะเป็นทั้งแบบว่าเป็นผ้าที่แบบเราเอามาเย็บใส่ก็ได้ เป็นแบบ handmade อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีทั้งเป็นไม้ เป็นอะไรอย่างเงี้ย มีหลายแบบ แต่ฝนน่ะเลือกเอาแบบว่าเป็นกระดุมค่ะ กระดุมก็จะบอก แฮนด์เมด เพราะว่าฝนชอบกระดุม เฮาบ่แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาเป็นไม้มาแล้ว กระดุม ไม่แน่ใจกระดุมเป็นไม้แล้วมันจะหักบ่จั่งซี้นะ ก็เลยลองเอากระดุมมาดีกว่า มันก็จะมีแบบเป็นไม้เป็นแบบสี่เหลี่ยมแล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระดุมอย่างเงี้ย แปะอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ นี่ อันที่ปีนี้ฝนทำแบบนี้เยอะนะคะ สำหรับสาวๆ นะคะ แล้วก็จะมี เราก็จะติดกระดุมของเรานะคะ ไอ้กระดุมก็จะเป็นประมาณว่าแฮนด์เมดนะคะ ใช่ไหม แฮนด์เมด ใช่ แฮนด์เมด หรือว่าสั่งผิด ก็จะติดกระดุมให้นะคะ ไม่แน่ อาจจะใส่ไป 2 เม็ดให้มันดูสวยๆ ใส่ไปสัก 2 เม็ดเรียงข้างบน หรืออาจจะสั่งอีกแบบหนึ่งมาติดตรงเนี้ย อันนี้คือที่ฝนถักนะคะ ฝนจะทำเป็นสองแบบนะคะ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเหมือนยางยืดข้างบน เดี๋ยวให้ดู นี่ อย่างเงี้ย จะทำเป็นสองแบบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้ฝนทำเอง เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ที่โรงเรียนฝนจะเป็นสีม่วงกับสีทองนะคะ ฝนทำงานในครัวอย่างเงี้ย มันจะได้เข้ากับไอ้ชุดไอ้ทำงานเรานะ ชุดทำงานผมก็สีม่วงใช่ไหม ก็จะมีตัวนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เนี่ยสำหรับสาวๆ ที่แบบว่า อยากจะมัดผมขึ้นจั่งซี้นะ <laughs> พี่ไม้กลับมาแล้ว เธอคุยกับใคร อันนี้ส่วนตัวชอบแบบยางยืดนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย นี่ <laughs> น่ารัก <laughs> ปิดหู ปิดหู นะ ที่นี่อากาศหนาว ปิดหูหน่อย ปิดหู อย่างเงี้ย เป็นไงคะ อันนี้เราจะทำแบบว่า เอาใจสาวๆนะคะ เพราะว่าถักหมวกอะไรคิคุอาโนเนะแบบว่าให้เอาใจเด็กๆไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบสาวๆ มีหลายแบบ ไม่ใช่หลายแบบ มีหลายสี แต่ว่าไอ้แบบว่าที่ใส่ยางยืดข้างบนนี้ก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะถักธรรมดาอย่างเงี้ย ก็ใส่ได้ค่ะ มีหลายสีนะคะ เราก็จะใส่กระดุมให้มันดูแบบ ให้รู้ว่าเป็นงานฝีมือ เพราะในกระดุมมันเขียนว่าแฮนด์เมด ผมก็สั่งมานะคะ ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเปิดเพจนะคะ เปิดเพจขาย แต่เอาไปมาคิดอยู่เพราะว่า อย่างที่บอกพี่น้อง ผมบ่ค่อยมักโซเชียลพอปานใดนะ ยิ่งเฟซบุ๊กนี่แบบว่ามันเป็นขยะนะทุกคน <laughs> เฟซบุ๊กนี่เป็นขยะ เห็นไหม ใส่สองอัน เพราะว่าคนส่วนมากเล่นเฟซบุ๊กบ่มีหยังเนาะ ขี้เยี่ยวบ่ออก ฉันโพสต์ในเฟซบุ๊ก โพสต์ระบายในเฟซน่ะนะ แล้วฝนว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับสมองคนเรานะคะ เราไม่ควรจะตื่นมาแล้วก็ไปรับรู้ไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยเป็นคนที่แบบบ่ค่อยติดเฟซนะคะ ฝนบ่ค่อยเล่น แทบจะบ่โดนแล้วค่ะ กับเฟซนี่ บ่ค่อยได้เข้า ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะเปิดเพจขายของไหม ถ้าเปิดก็คงจะมีไผซ่อยเบิ่งให้ เพราะว่าไม่อยากดู ชอบอยู่แบบเงียบๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะถักแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็ของฝนเองนะ นี่ อันนี้ก็เพราะว่ามันทำงานในครัวเนาะ เวลาฝนเฮ็ดงานในครัว ฝนก็จะไปม้วนม้วนผมอย่างเงี้ยเนาะทุกคน เฮาก็ม้วนจังซี่เนาะ นี่ ม้วนม้วนม้วนลักษณะนี้เนาะ แล้วฝนก็ติดกิ๊บรอบๆ เสร็จแล้วฝนก็ใส่แฮร์เน็ต แล้วฝนก็เอาอันนี้ขึ้นมาใส่อย่างเงี้ย เนี่ย ไปทำงานมันชอบ มันปิดหนาวอย่างเงี้ย อยู่ข้างนอกก็ปิดหู พอเข้าไปข้างในแล้วก็เนี่ย เงี้ยได้ เห็นไหม นี่ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้นะ อันนี้เห็นไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นที่คาดผมฝน สีม่วงทองสำหรับที่โรงเรียน นี่แหละ เฮ็ดถักขาย ขายในให้พวกครู พวกไอ้ <laughs> นักเรียนเนี่ยแหละพี่น้อง ตอนนี้เราไม่ต้องไอ้นี่ ไอ้ที่ฝนเห็นฝนถักที่ฝนตั้งใจว่าจะเปิดเพจ จริงๆ ฝนบ่เปิดเพจก็ได้นะทุกคน ฝนได้ถักขายเรื่อยๆ คือมีเวลาฝนก็จะถักไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าหมดฤดูโควิดจั่งซี้ เพื่อเฮาได้ตั้งบูธนะ เพิ่นชอบแบบว่าขาย ตั้งบูธขายดีกว่า วันเดียวจบ ถักหลายๆ ถักหลายๆ หลายๆ เขาจะได้มี ลูกค้าจะได้มีเยอะๆ จะได้มีทางเลือก เพราะว่าเฮาอยู่เมืองหนาวจั่งใดขายได้อยู่แล้ว มันอยู่阿拉斯ก้านะ ถึงขายไม่ได้แล้วถักแล้วไว้อย่างเงี้ย ก็คือมันก็เงินทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ขายได้ง่ายๆ แค่นั้นแหละ เพราะเราอยู่阿拉斯ก้านะคะ เราอยู่เมืองหนาว อันนี้ก็เป็นอีกอันที่ใส่ประจำนะคะ ไปทำงาน แล้วก็จะมีแบบนี้ เห็นแล้วเนาะ มีหลายอัน มีหลายอัน นี่ของเพิ่นเอง แล้วแต่เปลี่ยนไปเรื่อย แล้วก็เปลี่ยน มันก็ใส่อย่างเงี้ยไปเรื่อย นี่แหละคือวิธีการหาเงินกับลูกค้าซึ่งๆ หน้า แล้วก็นี่ มันก็ซื้ออันนี้มาไว้ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าเขาจะได้เขียนว่า เขาเรียกอะไร ไซส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขียนไซส์ เขียนอะไรติดไปในหมวกเงี้ยค่ะ แล้วก็ซื้อการ์ดมา Thank you ขอบคุณลูกค้าอย่างเงี้ย เออ นี่แหละ นี่แหละค่ะ คือแบบว่างๆ มันก็ทำเงี้ยแหละ เดี๋ยวจะทำเป็นธุรกิจของเรา โอเคนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย